ครับ สวัสดีครับวันนี้เราก็ มาพ้อกับ ช่องเอี่ยนสิงห์นะครับ Studio นะครับ วันนี้เราสิ เอ่อมาสอบถามนะครับ ไอ้นางรำนะครับวันนี้ก็พากันมาล่ำอยู่งาน งานเขตนะครับ นะครับ เดี๋ยวเราไปเบิ่งนะครับ ว่านางรำเฮามีไผแน่นะครับ เอาคนแรกครับ
สวัสดีค่ะ
ซื้อซื้อซื้อหยังวะเพื่อนซื้อหยังวะ
อันซื้อซื้อซื้อเขียนค่ะ
น้องเขียดนะครับน้องเขียดมีมีหน้าที่หยังครับในในวงของล่างเฮา
ล้ำค่ะ
มีล่ำล่ำแล้วเป็นหยังอีก
ยังเหรอค่ะ
ล่ำแล้วก็เฮ็ดหยังอีกแน่
ล้ำเหรอเอากระล้ำไปค่ะ
จัดชุดน้ำบอ
จัดค่ะ
แบกลำโพงน้ำบอ แบกเป็นบางอ่ะแบกเป็นบางเธอผู้ใดใส่ผู้ใดใส่แบกผู้พูดบ่
แบก แบกเป็นบางงานด้วยค่ะ
ผู้ใดผู้นี้บ่ผู้นี้บ่ใส่แบกเออ ผู้กล้านะครับ ผู้กล้าใส่นางรำแบกลำโพงนะครับเอาเบื้องผู้ต่อไปนะครับ สวัสดีครับ
ครับ
มึงลาชื่อหยัง
ซื้อ
เอามือลงมึงลาชื่อหยัง ชื่อหยัง
แฟนครับ
จำชื่อเจ้าของมาได้เฮ็ดหยังในวงหน้าที่เฮ็ดหยังในวง
โอเคครับ
เป่าแคนเฮ็ดหยังอีกเป่าแคนละเฮ็ดหยังอีก
เดี๋ยววางครับ
แบกของเฮ็ดหยังอีก ลักไก่เด้ผู้ใดลักไก่ บ่มีเห็นบ่
มีครับ
อ่าโอเคครับ อ่า นะครับเบิ่งหันกับหมอแค้นกับไปแล้วนะครับเดี๋ยวเบิ่งอีกต่อไปครับผม อ้าวสวัสดีครับ เอาซื้อหยัง บอกเพื่อนเร็วๆเดี๋ยวลงช่อง
ครับ
ซื้อหยังล่ะซื้อหยัง ซื้อหยัง
ฟิล์มครับ
ฮะ
ฟิล์มครับ
วอซาซ่า เฮ็ดเฮ็ดอีหยังหน้าที่ในวงเฮ็ดหยัง
เกี่ยวมะม่วงครับ
หน้าที่นะ เฮ็ดหยัง
ว่าไงนะไก่
เออเอาเอาเขาสิบ่รู้เรื่องเฮ็ดหยังเนี่ยโจมลำโพง
ครับ
เออเฮ็ดหยังอีก
เสียงครับ
เสียงเสียงหยังอีกล่ำบ่
ล้ำครับ
อ่าล่ำอันนี้อันนี้เฮ็ดหยังบัดเนี่ยนี่ ฮะ ไหนเบิ่งเบิ่งไล่ดูเบิ่งไล่ดูเบิ่งเบิ่งไล่ก่อน สร้างได้เฮ็ดไล่ให้นี่ เด่นนะครับพี่น้องครับโอ้ลาย นะอันนี้เขาเอิ้นไล่หยังนี่ ฮะ
เย็ดปลาครับ
เก็ดปลาไหล ปลาไหลว่าเก็ดปลาไหลนี่เฮ็ดนะครับ เอานะครับเบิ่งหันฟิล์มนะครับ เป็นมวยโบราณ อ่าเอาเบิ่งเดี๋ยวเบิ่งไล่ก่อนครับนี่นะครับ จะไล่นะครับโอ้
ไปมากิน
เอา เดี๋ยวเบิ่งคนต่อไปนะครับสวัสดีครับเอาไว้ เอาเร็วๆซื้อหยัง บอ เอาอยู่ผมก็ได้ เอาซื้อหยังนี่ล่ะ
ชื่ออุ้มค่ะ
ซื้อผมเฮ็ดเฮ็ดหยังเฮ็ดหยังหน้าที่ในวงน่ะ
ร้องเพลงกับรำค่ะ
แล้วผู้ใดไปยกตู้กูนะ
พูดหน่อยๆพุ่นนะคะ
ยกตู้ นี่ ผู้หน่อยครับเดี๋ยวเบิ่งผู้หน่อยครับ เขาบอกว่าผู้หน่อยก็ยกลำโพง เอา สวัสดีครับ ไอ้มันคือลิงแท้ อ๋อ ซื้อหยังซื้อหยังผู้หยอกก็ซื้อซื้อหยังกันล่ะ
มินค่ะ
เออซื้อมินเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดหยังเฮ็ดหยังในวงหน้าที่รัก
ล้ำเลยค่ะ
เอาล่ำร้องเพลงนำบ่
บอค่ะเราบ่เป็น
โอ้บ่ได้ร้องนะครับอันนี้ก็นั่งล่ำเฮาอีก หลายคนนะครับนี่ครับ นั่งล่ำนะครับ อ่ะ เดี๋ยวจะพาไปสัมภาษณ์ ซุ่มขี้ดื้อครับซุ่มขี้ดื้อ
มันต้องมาต้องเสียครับพี่ต้องเสียเหรอ
ผมบ่
เรียกว่าจะโยน เสียอะไรพี่ หิวเขาอ่ะ
อ้าว
นี่ละมันต้องเสีย
สวัสดีครับ
นี่พอเลย
เอา
ครับ
ลาซื้อหยังบอกคนเด้อ
จริงครับ
เฮ็ดเฮ็ดหน้าที่หยังในวง
จริงบ้างครับ
ของล่างเอาอันซุ่มรักส่งในเด้มันโตบ่
บ่ครับ
ไปสั่น
บ่หูครับ
โอ้นะครับอันนี้เป็นมือปงล่างในวงปงล่างเฮานะครับแต่ว่าเรื่องรักส่งในนี่อีกเบิ่งนึงครับซุ่มนักส่งรักส่งในไปต้มใส่ รักส่งในไปต้มใส่ครับอันเอ็มร้อยนะครับ อ่านะครับนี่ครับคือนักดนตรีของเฮานะครับ กำลังนั่งพักผ่อน เดี๋ยวจะพาเบิ่งคนนึงครับผม
อันนั้น
อันนี้บ่เป็นมือเบกครับมือแบกครับ เอาไปซื้อหยังบอกกันเด้อ
ซื้อทักครับ
เออซื้อทาเฮ็ดหยังหน้าที่รักในวง
เดินเบียดครับ
เออเล่นเบส เล่นเบสก็เป็นหยัง
ผมเบียร์
อันนี้ครับมือเบสนะครับอันหุ่นมือพินนะครับ นะครับ น้องวิวนะครับมือพิน เนาะ เดี๋ยวยังยังเหลืออีกครับบ่ว่าจะเป็นนักดนตรีนะครับกับนักแสดงนะครับอันนี้ไอ้นักแสดงมสามนะครับ เออ อันนี้ซื้อหยังบอกคนด้วยอะไรซื้อหยัง
ซื้อนี่ครับ
ซื้อนี่เฮ็ดหยัง รับคนหยัง
มาล้ำเหรอครับ
เออมาล่ำ ผมมาล่ำนี่แหละครับ อ้าว
สั่นอะไรจีว
อ่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับซื้อหยังก่อนเลยครับ
ซื้อทับครับผม
เฮ็ดหยังหน้าที่รักในวง
ล้ำ
เอาผู้ใดสันรักจีบสาวทั้งล่ำงั้นคนนี้ปะ
บัวครับพูดพูดครับพูดพูดครับ
อ๋อคนละคนอ๋อคนละคน คนละคนนะครับอ่าอันนี้ก็เป็นสมาชิก อันนี้ก็เป็นสมาชิกของวงเฮานะครับอ่าหลายๆคนมาร่วมกันนะครับผมแต่ในก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับวงโปงลางเฮาน้ำนะครับ